นี่ก็จะเป็นรถไฟของเรานะคะ สวัสดี ¿A dónde vas para subir?
Chicos, venimos a un bubble tea muy chup, tío.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับละอองนะคะ วันนี้ละอองก็อยู่ที่สถานีอโตชานะคะ เป็นสถานีรถไฟนะคะ วันนี้ละอองจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดอาลิกันเตนะคะอาลิกันเตก็เป็นจังหวัดที่อยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของสเปนนะคะ น่าจะชายฝั่งตะวันออกเฉียงใต้เนาะค่ะ ก็ละอองก็จะนั่งรถไฟความเร็วสูงไปนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ นี่ค่ะก็คือสถานีอโตชาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ก็คือสถานีรถไฟอโตชานะคะเพื่อนๆ มันก็จะเป็นสถานีของรถไฟใต้ดินด้วย แล้วก็สถานีรถไฟเซกาเนียสนะคะ ที่ออกไปนอกเมืองแล้วก็เป็นสถานีของเรนเฟ่นะคะ ที่เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะตรงนี้มันก็จะมีป้ายนะคะ สองโมงสี่สิบห้านะคะ ไปอาลิกันเต้นะคะ Planta Baja นะคะ ก็อยู่ชั้นล่างนะคะ ทาง ทาง ทางออกนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ทางเข้า เพราะมันจะมีทางเข้าอยู่สอง สองทางนะคะ ก็คือชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ แล้วก็ Vía siete นะคะ เราก็ไปกันเลย นี่นะคะ ก็คือทางเข้านะคะ ทางออกหรือว่าทางเข้านะ ออกไปทางเข้าไปหารถไฟนะคะ ที่ชั้นชั้นล่างนะคะ เราก็จะเข้ามันก็จะมี control นะคะ control ของกระเป๋า เข้าไปเลยค่ะ อีกยี่สิบนาทีรถถึงจะออกนะคะ จะมีการตรวจตรวจ billete นะคะ ตรวจบัตรก่อนนะคะเราก็ผ่านจุดตรวจกระเป๋าเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะไปหา Vía siete นะคะ Vía แปลว่ารางนะคะ รางที่เจ็ดนะคะ ที่จะไปอาลิกันเต้เนาะ ก็คือตอนนี้มันก็ยัง <laughs> ขาดอยู่ประมาณ สิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เจอแล้วนะคะ Vía siete นะคะ ก็เขียนว่าอาลิกันเต้นะคะเราก็จะเอาตั๋วไปให้คนตรวจดูนะคะ นี่ก็จะเป็นรถไฟของเรานะคะ รถไฟของเรา เขียนอยู่ตรงป้ายนะคะว่าไปอลิกันเต้นะคะบ่ายสองสี่สิบห้านะคะ เราก็จะไปตามหาว่า โบกี้ของเราอยู่ที่ไหนลองถ้าจะลองจำไม่ผิดก็คือโบกี้สิบนะคะ ก็เดินไปกันถึงโบกี้ที่สิบ โบกี้นะคะในภาษาสเปนเขาจะเรียกว่า coche นะคะ coche ที่แปลว่ารถนะคะมันก็จะมีหมายเลขอยู่นะคะเนี่ยก็จะเป็น coche ที่ห้านะคะ เราก็จะต้องเดินไปถึง coche ที่สิบนะคะแล้วค่อยไปตามหา ที่นั่งเรานะคะ เพื่อน เราก็ถึงแล้วนะคะ รถขบวนที่สิบนะคะแต่ว่าละอองน่าจะคิดว่าละอองได้ ขบวนรถที่เสียงไม่ดังนะคะเราก็จะพูดไม่ค่อยได้ เพื่อนๆคะเราก็มาถึงอาลิกันเต้แล้วนะคะสองชั่วโมงครึ่งนะคะเพิ่งลงจากรถไฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปเดินชมเมืองนะคะว่า ตัวเมืองเขาเป็นยังไงนะคะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลนะคะ วันนี้ใครจะมารับเรานะคะ เราก็เจอนะคะเพื่อนเจอคนมารับเราแล้ว โอ้ยมาฉันหล่อเลยนะคะแหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าใครมารับโอ้โอ้โอ้ Hello guapo สวัสดี ¿A dónde vas? Para subir? Para subir? Oh, gracias.
¿Estás llamando?
¿Eh?
¿Estás llamando?
Grabando.
Ah, hola.
<laughs> Chup chup.
Chicos, venimos a un bubble tea muy chup, tío. A ver. <laughs> Mira el menú aquí, tío, que tenemos. Fruity postres. Best sellers. Pues, uh. Hola.
Vamos a pedir, ¿no?
Sí.